<laughs>
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Maid Cafe
ว้าว
งานได้ไหมนะสามสี่ชื่ออะไรคะ
Ame Euria
ชื่อเล่นล่ะ
ยูเรียไง
คิดว่าตัวเองเป็นคนยังไง
เป็นคนที่ดีที่สุดในโลก
วันเกิดล่ะ
ยี่สิบสี่พฤษภา
อายุล่ะ
ไม่
เพศของคุณล่ะ
เพศหญิง
สูงเท่าไหร่
เท่าต้นผักชี
อยู่ที่ไหนเหรอ
ใต้เตียง
จุดเด่นล่ะคะ
แบบ ช็อกเกอร์
ไหนๆแล้วก็ลองพูดอะไรสักอย่างสิ
ว้าว
ลงคลิปที่ไหน
ลงคลิปที่บ้าน
ตอนทักทายพูดอะไร
เอโยเราอยู่ไงยูเอง
ตอนจากลาล่ะ
ไปละบาย
โอชิมาร์กล่ะ
อาฮะ
แฮชแท็กล่ะ
ขายขำกับยูเรีย
fan art ล่ะ
ภาพขายขำของยูเรีย
fan name ล่ะคะ
คอนเซปต์
สิ่งที่ชอบล่ะ
ม่วงแดง
ของที่ชอบล่ะ
เงิน
ถนัดอะไรอย่างนั้นเหรอ
กวนส้นตีนคนในกลุ่ม
ลองบอกรักสักหน่อยได้มะ
ชื่อแฟนเปล่าไม่ได้ชื่อแฟนก็ไม่บอก
ชอบเพลงอะไรเหรอ
ชอบกุ้งแช่น้ำปลา
ชอบดื่มอะไรเหรอ
น้ำอัดลม
ชอบมังงะแนวไหนอะ
อะไรก็ได้ที่ผู้ชายหล่อ
แนวอนิเมะล่ะ
อิเซไก
เกมสุดที่รัก
ได้หมดเลย
เพลงที่ชอบล่ะ
เจป๊อป
ไม่ชอบอะไรเหรอ
แมงมุม
นับถือใครอยู่
แฟนเพียงผู้เดียว
ความฝันของเธอล่ะ
รวย
ในตอนท้ายอยากจะพูดอะไรหน่อยไหม
เฮ้เฮ้บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ